สวัสดีค่ะ Naewnae สะสมธนบัตรและเหรียญที่ระลึกค่ะ วันนี้จะพามาชมเหรียญราคา 10 บาท เหรียญที่ระลึกเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 เนื่องในวโรกาสที่วันพระบรมราชสมภพครบ 200 ปี 18 ตุลาคม 2547 ค่ะ ด้านหน้ากลางเหรียญมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ชิดขอบเหรียญด้านซ้ายมีข้อความว่ารัชกาลที่ 4 ชิดขอบเหรียญด้านขวามีข้อความว่าประเทศไทย เรามาชมเหรียญด้านหลังกันนะคะ ด้านหลังของเหรียญนะคะ ด้านหลังกลางเหรียญมีข้อความว่า ในโอกาสที่วันพระบรมราชสมภพครบ 200 ปี 18 ตุลาคม 2547 ชิดขอบเหรียญเบื้องบนมีข้อความว่า ที่ระลึกเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ชิดขอบเหรียญเบื้องล่างมีข้อความว่า 10 บาท เรามาชมเหรียญกันนะคะ ด้านหลังของเหรียญนะคะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าเหรียญนะคะ เส้นผ่าศูนย์กลางเหรียญ 26 มิลลิเมตร น้ำหนัก 8.5 กรัม ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ